สวัสดีครับพบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับเห็นแพ็คมาใหม่แล้วครับผมเห็นแพ็คมาใหม่แพ็คทีมชาติไทยนะบวกห้าถึงบวกแปดนะครับผมขอบคุณ ไอ ดี นะครับจากน้องสศิพรนะครับสศิพลนะส่งเข้ามาให้นะครับแพ็คนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน cash นะครับมีแต้มหนึ่งล้านมีการ์ดหนึ่งใบแล้วก็มีเลเวลสิบแปด หนึ่งชิ้นครับผมแค่เนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท <laughs> มา ลุยเลยครับผมน้องเขาบอกว่าอยากได้ messi เจบวกแปดครับพี่ <laughs> ลุยไปดิมาเลยการ์ดใบเดียวเปิดชิวๆง่ายๆอึ๊บอึ๊บหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับโอ้สุดยอด <laughs> โอ้ถือว่าไม่แย่นะเว้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านแต่ขอให้รีบขายนะไม่งั้นลงนะฮะ มาลุยกันหน่อยฟิโก้ ฟิโก้ส่งไปเดลอซี่เดลอซี่เอาเสียบอลแล้วเดลอซี่เฮ้ย เดลอซี่เดลอซี่ให้โดโอ้โหไม่ได้ส่งมั่วเดลอซี่ มาเดลอซี่อือหือส่งติด เดลอซี่ เดลอซี่ล็อกลูกนี้เดลอซี่ยิงโอ้โห เกือบเกือบ ไปแล้วเดลอซี่ดานี่เล่เดลอซี่ เดลอซี่วนอยู่วนอยู่ล็อกหนึ่งจังหวะยังมั่วมาได้ ยังมั่วได้เดลอซี่โอ้โหเสียบอล วนวนเดลอซี่วนวนวนยิงแม่งเลยโอ้โหสุดยอดดานี่เล่เดลอซี่โอ้ไมเคิลแจ็คสันหน่อยดิโอ้ ให้เดลอซี่ดิเดลอซี่ดิ เดลอซี่วนวนเข้าไปวนเข้าไปได้โอกาสแล้วยิงโอ้โหติดดอ นิสรอย ดานี่เล่เดลอซี่เดลอซี่ล็อกมาดิลูกนี้ยิงดิเดลอซี่โอ้ เดลอซี่โอ้โหหาช่องดีอ่ะ ครับผมก็ที่เล่นไปที่บ่นไปนะก็เพราะว่าหาเรื่องจะตีบวกแปดตัวนี้ครับ <laughs> ดานิเอเล่เดลอซี่ขึ้นบวกแปดนะแปดสิบสามล้านครับมันเป็น ไอ ดี ของตัวเองนะก็เลยหาเรื่องมาทำเป็นเรื่องราวสักหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้จะใช้สูตรอะไรนะครับพอดีผมอ่าเปิดได้บวกหกแล้วก็ตีทิ้งได้บวกเจ็ดครับผมหกบวกหนึ่งดันได้บวกเจ็ดซะงั้นนะครับก็เลยโอเคมาราคาไม่แพงบวกแปดแม่งเลยดีกว่านะครับมันเก่งเว้ยเออมันเก่งเมื่อกี้มันเก่งลุยกันเลยเก่งขนาดนี้นะครับดานิเอเล่เดลอซี่บวกแปด แปดสิบกว่าล้านไม่แพงชิวๆมามันเก่งถ้าเก่งจัดให้ถ้าเก่งจัดให้มา เดลอซี่ บวกแปด บวกแปด บวกแปดเดลอซี่มาบวกแปด โอ้ได้บวกห้าได้บวกห้าเท่านั้นเองตีทิ้งอีกดีกว่าวะไม่ต้องใช้ต้งใช้แต้มละโอ้โห เหมือนจะเก่งแม่งแหกเซ็งเลยกู <laughs> โอ้ เอาแหกเข้าไปเออไม่ใช้มันละ ได้บวกสองโอเคพอจบไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดี